เลขเด็ดเชียงใหม่ เลขวาเลนไทน์เกลี้ยงแผง เจ้าแม่ดัง บอกงวดนี้ระวังเลขเบิ้ล สวัสดีครับ แฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดัง วันนี้ทีมงานก็ได้มีเลขเด็ดโค้งสุดท้าย เป็นเลขเด็ดเชียงใหม่ที่เป็นแฟนรอคอยกันนะครับ โดยเลขเด็ดเชียงใหม่งวดนี้นั้น เลขวาเลนไทน์เกลี้ยงแผง เลขครบรอบการเสียชีวิตของแตงโมนั้นก็ขายดี เจ้าแม่คำนวณหวยดัง แนะงวดนี้ระวังเลขเบิ้ลนะครับ ซึ่งงวดนี้นั้นเลขที่คนซื้อกันเกลี้ยงแผง ก็จะเป็นเลขวันวาเลนไทน์ ราคาหวยอยู่ที่ใบละ 100 นะครับ หวยชุดอยู่ที่ 110ถึง130 นะครับ โดยแม่ค้าหวย ย่านถนนเชียงใหม่ลำพูน บอกว่าหวยในงวดนี้นั้นขายดีต่อเนื่องมาตลอด โดยเลขเด็ดที่ขายดีก็จะเป็นเลขเด็ดเชียงใหม่ หวยวาเลนไทน์ ขายเกลี้ยงไปนานแล้ว ซึ่งประกอบด้วยเลข 14 214 142 และยังมีเลขวันมาฆบูชานะครับ 12 กุมภาพันธ์ 68 ขึ้น 15 ค่ำ ซึ่งเลขก็คือ 12 15 50 212 250 และ 153 นะครับ และยังมีเลขลำลึกวันมรณภาพหลวงพ่อเปลี่ยน วัดอรัญวิเวกเชียงใหม่นะครับ มรณภาพ 15 กุมภาพันธ์ 2561 สิริอายุ 85 ปี 59 พรรษานะครับ เลขลำลึกแตงโม ครบ 3 ปี เกิด 12 กุมภาพันธ์ 2527 เสียชีวิต 24 กุมภาพันธ์ 2565 อายุ 37 ย่าง 38 เลขเด็ดคือ 024 037 038 และ 527 นะครับ เดือนกุมภานี้มี 28 วัน เลขเด็ดก็จะเป็น 228 282 28 แต่บางท่านก็ยังซื้อเลขปีใหม่ พศ และคริสตศักราชอยู่นะครับ ก็คือเลข 2568 และ 2025 เลขปฏิทินจีนนั้นก็ขายดีเช่นกัน ซึ่งเลขปฏิทินจีนงวดนี้คือเลข 361 967 39 19 นะครับ และยังมีเลขเด็ดจากเจ้าแม่คำนวณหวยจากหนดวงดาวนะครับ คุณพลอยไพริน เผยว่างวดนี้นั้นออกในวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 เลขคู่วันคือ 109 เลขคู่มิตรคือเลข 5 ซึ่งเลข 5 นั้นตรงกับเลขเด็ดที่เจ้ฟองเบียร์ฝันว่างวดนี้นั้น 5 จะมาล้าน%นะครับ อย่างไรก็ตามเป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณครับ